สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว ขบวนบิ๊กตู่เผ่นแนบ หนีม็อบ เจอดักรอท่าน้ำนนท์เปลี่ยนแผนจุดขึ้นเรือ เผ่นเข้าสภา ม็อบนนท์แห่ไล่บิ๊กตู่ตรวจน้ำท่วม งัดน้ำปลาร้าปาใส่รถตำรวจ นายกรีบชิ่งหนี โดยเมื่อวันที่ 30 กันยายน ปี 2564 เมื่อเวลา 13:50 น.ที่ท่าน้ำเทศบาลปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐได้แก่ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES นายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และสส.พรรคพลังประชารัฐในพื้นที่ พลโทเจริญชัย หินเทา แม่ทัพภาคที่ 1 ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา และการก่อสร้างแนวกำแพงป้องกันน้ำท่วม รอบเกาะเกร็ด ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยเข้มงวด เนื่องจากมีกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านเคลื่อนไหวขับไล่การลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์ จุดแรกพลเอกประยุทธ์และคณะเดินทางมาที่ศาลาท่าเรือ เทศบาลนครปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด มีนายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และผู้บริหารรวมทั้งประชาชนมารอต้อนรับ พร้อมถือป้ายให้กำลังใจ และตะโกนให้ นายกสู้สู้ลุงตู่สู้สู้และขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ขณะที่พลเอกประยุทธ์ชูมือสัญลักษณ์ I love you ทักทายประชาชนและเด็กๆว่าเรียนให้เก่งๆ รักคุณพ่อคุณแม่ให้เยอะๆ ครอบครัวสำคัญที่สุด และระหว่างอยู่บนเวทีพลเอกประยุทธ์ได้กำมือขวามาวางที่หน้าอกด้านซ้ายตรงหัวใจ ก่อนทำท่าขว้างส่งให้ประชาชนที่มารอต้อนรับ เรียกเสียงกรี๊ดดังลั่น จากนั้นนายกและคณะเดินทางจากศาลาท่าเรือเทศบาลนครปากเกร็ด โดยเรือตรวจการเพื่อตรวจติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา และตรวจเยี่ยมการสร้างคันกั้นน้ำทั้งหมดความยาว 50 กิโลเมตร ดำเนินการเสร็จ 18 กิโลเมตร พร้อมตรวจเยี่ยมบ้านเรือนประชาชนที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ได้รับผลกระทบบางส่วน ติดตามการก่อสร้างแนวกำแพงป้องกันน้ำท่วมรอบเกาะเกร็ด ทางนี้เส้นทางการตรวจเยี่ยมทางเรือของนายกมีระยะทางประมาณ 12.5 กิโลเมตร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการรักษาความปลอดภัยนายกในการลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเป็นไปด้วยความเข้มงวดก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะมาถึงเทศบาลปากเกร็ดมีประชาชนบางส่วนมารอตะโกนขับไล่และยังด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนหรือคฟ.ที่มาดูแลรักษาความปลอดภัย ขณะที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้นำรถฉีดน้ำและรถดับเพลิงมาเตรียมพร้อมหลังนายชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือไบร์ทแกนนำราษฎรนนทบุรีเชิญชวนประชาชนชาวนนทบุรีมารวมตัวต้อนรับนายกที่ท่าน้ำทั้งสองแห่ง โดยมีมวลชนบางส่วนสวมเสื้อแดงและหน้ากากอนามัยสีแดงมารอแต่ก่อนพลเอกประยุทธ์และคณะจะมาถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตัดสินใจเข้าควบคุมตัวไบร์ทชินวัตรและแกนนำมวลชนออกจากพื้นที่ไปยังสภ.ท่าน้ำนนท์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณท่าน้ำนนทบุรีมีมวลชนมาปักหลักรอขับไล่พลเอกประยุทธ์ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา บางคนก็เตรียมน้ำปลาร้ามาด้วย โดยมีเจ้าหน้าที่คฟ.มาตั้งแถวห้ามไม่ให้มวลชนเข้าใกล้ท่าน้ำนนท์จนเกิดการผลักดันกันเป็นระยะระยะ เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามนำรถขยายเสียงและรถคุมขังเข้ามาอย่างพื้นที่ แต่ถูกมวลชนขวางไว้และปาน้ำปลาร้าใส่รถจนต้องยอมถอยร่นออกไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากมีผู้ชุมนุมมารวมตัวต่อต้านกันมากขึ้น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ประเมินสถานการณ์และแจ้งให้คณะของนายกเปลี่ยนท่าขึ้นเรือจากท่าน้ำนนท์เป็นท่าพิบูลสงคราม 4 เพื่อหลีกเลี่ยงเผชิญหน้ากับกลุ่มมวลชนฝ่ายต่อต้าน โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังมีผู้ชุมนุมมารวมตัวกันต่อต้านมากขึ้น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ร่วมกันประเมินสถานการณ์ โดยแจ้งไปทางเรือของคณะนายกรัฐมนตรี เพื่อประสานทีมรักษาความปลอดภัยว่าหากจำเป็นให้เปลี่ยนจุดขึ้นเรือเป็นบริเวณท่าเรืออาคารรัฐสภาแห่งใหม่แทนจุดขึ้นเรือที่ท่าน้ำนนท์เพื่อหลีกเลี่ยงเผชิญหน้ากับกลุ่มมวลชน ต่อมาพลเอกประยุทธ์พร้อมคณะแวะที่ท่าเรือพิบูลสงคราม 4 เพื่อเยี่ยมและมอบถุงยางชีพให้ประชาชนที่เดือดร้อนจากภัยน้ำท่วม โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวตอนหนึ่งว่าหัวใจของนายกส่งลอยมาให้กับทุกคนทั้งประเทศ ใครจะว่าอย่างไรก็ช่าง โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น สมัยคุณทักษิณคนรอถือดอกกุหลาบให้เพียบ สมัยนี้มีแต่นักข่าวกับกาด ไปที่ไหนก็มีแต่คนไล่ บ้านเมืองชิบหายหมด กาลากินี ที่น้ำท่วมเพราะประยุทธ์มันเป็นคนหนักแผ่นดิน ถ้ามันไม่อยู่แผ่นดินคงจะได้สูงขึ้นเยอะเลย สู้ๆครับ นายกทักษิณ เคสนี้เคสเดียวกับชัยภูมิแน่ๆ ออกไปออกไปประยุทธ์ ไปไหนก็มีแต่คนด่าสาปแช่ง ตู่เอ้ย ไปไปซะ อยู่ไปก็ไร้ค่าจริงๆเลยนะคุณเนี่ย คนอย่างมันไม่ยอมรับความจริงไงว่าบริหารล้มเหลวทุกอย่าง เลยต้องหลบหน้าชาวบ้านไม่กล้ายอมรับความจริง หมดแล้วหมดสิ้นความเป็นผู้นำ คนไม่ศรัทธาแล้ว นี่แหละผลงานของท่าน ผลออกมาแบบนี้ไง ย่อมรู้อยู่แก่ใจ ไปทำไมไม่ได้ช่วยอะไรเลย เจอม็อบละสิทีนี้วิ่งหนีเลยจ้า จุดจบประยุทธ์มาถึงแล้ว ยังไงก็ไม่รอด อดีตรัฐมนตรีกางรัฐธรรมนูญชี้ชัด ปมนายก 8 ปี ยังไงก็อยู่เกินไม่ได้ ลั่นเตรียมมองหานายกคนใหม่ได้แล้ว โดยเมื่อวันที่ 29 กันยายน ปี 2564 นายวรวัฒน์ เอื้ออภิญญากุล อดีตรัฐมนตรีและแกนนำพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมกันแล้ว ห้ามเกิน 8 ปีว่า อ่านรัฐธรรมนูญชัดๆ ไม่ต้องเถียงกันแล้ว นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้ว เกิน 8 ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ ดูข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญเลย มาตรา 158 พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 35 คน ประกอบเป็นคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน นายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา 159 ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน 8 ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แต่มิให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่ง นอกจากนั้นรัฐธรรมนูญมาตรา 264 ยังบอกอีกว่าคณะรัฐมนตรีที่บริหารอยู่ในวันก่อน วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ก็คือถือเป็นชุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องนับอายุการเป็นนายกรัฐมนตรีติดต่อกัน ตามนี้ครับ มาตรา 264 ให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้จนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่ ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไป ครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนี้จะเข้ารับหน้าที่ วานท่านผู้อ่านกฎหมายออกช่วยบอกหน่อยว่ามีตรงไหนของรัฐธรรมนูญที่เขียนยกเว้นให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้เกิน 8 ปี ผมว่าเตรียมมองหานายกรัฐมนตรีใหม่ได้แล้ว อย่ามัวเถียงกันอยู่เลย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี